อร่อยใช่เลยสันสวัสดีครับวันนี้จะพามาดู <coughs> สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู ยังไงดี เครื่องเล็กแต่ใจใหญ่นะครับผม โอ้โหสูบไม่ถึง1 ชั่วโมงนะคิดดูดิ เนี่ยนะครับ โอ้โห โอ้โหดูควันเลยครับโอ้โห ไม่สู้จริงทำไม่ได้นะอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โห เนี่ยนะครับ แต่ก่อนมันเป็นมูเล่เล็กนะ เนี่ยผมใส่หน้า5ไปเนี่ยเครื่อง5แรงดึงไหวสบายๆเลย ที่ดูดิครับ ถ้าใส่หน้า6ไปผมว่าสบายกว่าเนี่ยเครื่องอะ แต่ประมาณนี้น้ำไหลดีอยู่นะดู ผมว่ามันก็ไหลดีอยู่โอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ โอ้โหดูควันเลยครับ สุดยอดแห่งสโมก <laughs> โอ้โห เนี่ยครับ มูเล่ ครับ แต่ก่อนเป็นหน้า3 ครึ่งนะครับไอตอนเนี้ยผมว่าโอ้โหเครื่องมัน ดึงไม่ไหวครับแบบ ยังไงมันก็ไม่ไหวอ่ะ ผมก็เลยไปใส่ ซื้อมูเล่ใหม่มาครับ อันนี้เป็นวิน หน้า5นะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาหน้า4อ่ะแต่ว่าคิดดูอีกทีหนึ่งเอาหน้า5ดีกว่า ปรากฏว่าก็ ดีอยู่ครับ แต่ถ้าให้แนะนำนะสำหรับเครื่อง5แรงแบบนี้นะครับ ผมว่าเอาหน้า6ดีกว่าเครื่องมันรวมแล้วเก่า เนี่ยสงสารมันครับ แต่ทำไงได้ซื้อมาแล้ว โอเคนะครับ ดู แล้วกูจะซูมหน่อยวะเนี่ย น่านี่สูบประมาณไหนไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ดูดิครับดูรอยมันลดดิ โอ้โห สายสู้งานนะครับถ้าเอาเนี่ย ไม่ต่ำกว่า3 วันอ่ะสายเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3-4 วันอ่ะคิดดูดิ เนี่ย อันนี้ผมเตรียมมาไว้เผื่อแบบ เผื่อเครื่องมันไม่ไหวอ่ะแต่พอทดลองไปก็ใช้ได้ใช้ได้ ดูน้ำเลย โอ้โหคิดได้ไงวะเนี่ย กล้องโฟกัสไม่ได้เรื่องเลยครับ มีปลาบนโน่แบบนี้ ผมดูไปมันก็มีปลาอยู่นะแต่ทำไมวันนี้มันเงียบจัง สายคืนนี้ต้องมานอนเฝ้าปลาแล้วครับ ฟังเสียงดูไม่โคตรทรหดเลย แต่ไหวนะครับไม่มีดับนะครับ เห็นเสียงทรหดแบบนี้เนี่ย ต้องกดไลค์เลยครับสุดยอดมาก โอเคนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องกากๆช่องนี้ มีกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆขึ้นนะครับ ให้ยังไงล่ะให้ ไอ้เหี้ยพูดบอกโอเคนะครับก็ <coughs> โอเคนะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากไอ้เหี้ยกูพูดซ้ำหน่อยวะ โอเคแค่นี้ละ ขอบคุณครับ